ซึ่งงานต่อเติมตรงนี้คุณผู้ชมเป็นงานต่อเติมนะครับลงด้วยเสาเข็มไมโครพายคุณผู้ชม งานหลังคานี้คุณผู้ชมนี่ดูได้เลยนี่นะฮะระดับเนี่ยจะต่างกันคุณผู้ชมนี่เห็นไหมอันนี้สูงกว่า อันนี้ต่ำกว่านะครับลูกค้าบอกโรงรถเนี่ยไม่ทำนะครับแต่ไปทำ terrace แทน terrace ทั้งหมดนี้นะครับจะมีระดับนะครับที่เท่ากับ terrace ของตัวบ้านที่ออกมาจากตัวบ้านเลยนะครับสังเกตกระเบื้องสีเทากับกระเบื้องลายไม้นะครับเนี่ยเขาจะมีระดับเท่ากันเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสีวลี เพชรเกษม 69 หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หมู่บ้านสีวลีเพชรเกษม 69 นะครับ เป็นหมู่บ้านของแลนด์เฮาส์คุณผู้ชม ต้องบอกว่าหมู่บ้านเนี่ยเขาตั้งอยู่ระหว่างเพชรเกษม 81 กับเพชรเกษม 69 นะครับ เป็นทางเชื่อมกัน ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นถนนที่คนผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังมีหมู่บ้านนะครับที่ราคาแพงอยู่ติดกันด้วยนะครับ นั่นก็คือหมู่บ้านชัยพฤกษ์นะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของในเครือแลนด์เฮาส์เหมือนกันนะครับ ทั้งสองโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยก็เคยได้งานโครงการนี้มาแล้วประมาณ 1-2 หลัง แล้วก็หลังนี้เนี่ยน่าจะเป็นหลังที่ 3 โดยประมาณนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้คุณผู้ชมมีการต่อเติมที่ไม่เหมือนใครเลย ซึ่งผมอยากจะ present แล้วก็อยากจะแนะนำนะครับ การต่อเติมเนี่ยก็ต้องบอกว่าบางทีเราต่อเติมเหมือนกันทุกหลังเนี่ยมันก็ไม่ค่อย unique ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราต่อเติมแล้วเนี่ยไม่เหมือนใครเนี่ยต้องดูว่าสิ่งที่เราต่อเติมไปเนี่ยนะครับ เราชอบไหมเราถูกใจไหมแล้วเราใช้งานได้ไหมด้วยนะครับ ในการต่อเติมบ้านหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเลือกที่จะต่อเติม งานหลังคาไม่ใช่งานหลังคาโรงรถนะ อันนี้คือโรงรถใช่ไหม ลูกค้าไม่ต่อนะฮะลูกค้าบอกโรงรถเนี่ยไม่ทำนะครับแต่ไปทำ terrace แทนนะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยโรงจอดรถเนี่ยก็เราสามารถเอารถเข้าไปจอดได้เนาะแต่ทีนี้หลายหลายโครงการเขาจะมีต้องบอกว่ามีใต้ถุนนะครับให้ประมาณนี้เอง ซึ่งใต้ถุนอันนี้เนี่ย มันไม่สามารถ cover ตัวรถได้นะครับก็คือถ้า eco car เนี่ยอาจจะแบบเหลื่อมๆหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบ รถที่แบบไซส์ L ไซส์ XL ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเลยออกมานะครับตรงนี้ก็ถ้าให้ดีนะครับถ้าไม่อยากโดนแดดโดนฝนเลยก็ต่อเติมหลังคานี้นะครับต่อเติมออกไปด้านหน้าเลยคุณผู้ชมต่อเติมไว้ที่ด้านหน้าเลย ก็จะสามารถบังแดดบังฝนได้นะครับ ซึ่งงานต่อเติมตรงนี้คุณผู้ชมเป็นงานต่อเติมนะครับลงด้วยเสาเข็มไมโครพายคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าเสาเข็มไมโครพายเนี่ยนะครับเราลงด้วยความลึกเท่ากับตัวบ้านหรือใกล้เคียงกันเลย นั่นก็คือ 18-21 เมตรนะครับในการลงตรงนี้คุณผู้ชมถ้าผมยืนขึ้นมาบนนี้นะครับนี่นะครับ Terrace ทั้งหมดนี้นะครับจะมีระดับนะครับที่เท่ากับ terrace ของตัวบ้านที่ออกมาจากตัวบ้านเลยนะครับสังเกตกระเบื้องสีเทากับกระเบื้องลายไม้นะครับเนี่ยเขาจะมีระดับเท่ากันเลย ดังนั้นเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อที่จะให้มีการ เคลื่อนที่นะครับบางทีเนี่ยเราเคลื่อนที่ด้วยวีลแชร์เราเคลื่อนที่แบบไม่ได้ยกเท้าสูง นึกภาพออกไหมเพื่อใครเพื่อผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าเวลาผู้สูงอายุเดินเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีแรงยกขาสูงหรอกเขาก็จะเดินแบบคล้ายๆแบบสไลด์เท้าไปนะครับถ้าต่างระดับกันเนี่ยอาจจะสะดุดได้นะดังนั้นเนี่ยทำเสมอกันก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เวลาเสมอกันแล้วเนี่ยถ้าคุณประหยัดสมมุติว่าคุณโบ๊ทบอกว่าเนี่ยโครงสร้างแค่เทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคาลงหกเหลี่ยม6เมตรก็ได้นะครับทีนี้6เหลี่ยม6เมตรได้ไหมได้นะครับแต่ปัญหาคืออนาคตเนี่ยมันอาจจะทรุดลงแล้วก็เกิดเหลื่อมนะครับเกิดพื้นที่มันต่างระดับกันมาดูตรงนี้ฮะพื้นตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตนะพื้นเขาอยู่ระดับเดียวกันหมดเลยเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยยาวไปเลยนะฮะกระเบื้องสีเทากับลายไม้เนี่ยระดับเดียวกันแต่ทีนี้เมื่อลงหกเหลี่ยม6เมตรมันทรุดตัวแต่ทรุดตัวเล็กน้อยบางทีอาจจะแบบครึ่งเซนเซนหนึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดอันตรายได้ดังนั้น micropile ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบ micropile อาจจะมีการ crack บ้างอะไรบ้างแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าโอกาสน้อยมากที่พื้นมันจะต่างระดับกันนะครับเพราะน้ำหนักอันนี้ก็ไม่เยอะเนาะทีนี้ด้านล่างตรงนี้เราลงด้วย micropile นะครับทำ footing นะครับแล้วก็วิ่งคานยาวไปเลยเนี่ยคานวิ่งยาวไปนะครับแล้วก็ วางด้วยเหล็กพื้นแล้วก็เทพื้นนะครับซึ่งโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเมื่อเราทำพื้นเสร็จแล้วเนี่ยประโยชน์ที่จะได้คือพื้น terrace ที่มีการปูกระเบื้องแล้วก็ไม่ทรุดตัวข้อที่2คือหันไปดูด้านบนด้านบนเป็นงานหลังคาคุณผู้ชมเป็นงานหลังคาไม่ว่าคุณจะใช้ไวนิลฝ้าระแนงเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับอย่างหลังนี้ก็นะครับก็ใช้เป็นเมทัลชีทฝ้าระแนงก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่าในงานตรงนี้ ถ้าแผ่นหลังคาน้ำหนักเยอะน้ำหนักเบาฝ้าระแนงน้ำหนักเยอะน้ำหนักเบาเราจะรับน้ำหนักด้วยโครงสร้างเดียวกันนะครับก็คือไม่ว่าคุณจะต่อเติมหลังคาอะไรก็แล้วแต่ถ้าลงเสาเข็ม micropile ตรงนี้นะครับโอกาสที่จะทรุดตัวค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่า micropile สามารถรับน้ำหนักได้ต่อ1ต้นนะก็คือประมาณ20ตันนะครับ20ตันต่อ1ต้นโดยประมาณนะครับทีนี้อ้อมมาฝั่งนี้เราก็ลงเสาเข็มแล้วเราก็ใช้คานช่วยนะครับตรงนี้เราก็จะเป็น terrace สังเกตที่เป็นพื้นลายไม้เนี่ยเป็น terrace ที่เราทำทั้งหมดเลย เราจะทำให้ล้อไปกับงานหลังคาด้วยนะคุณผู้ชมดูสังเกตงานหลังคาก็จะล้อกันไปแล้วงานหลังคาความยากของหลังนี้นั่นก็คือเป็นงานหลังคาที่ต่างระดับคุณผู้ชมสังเกตไหมตรงนี้มันเป็นช่องต่างระดับเราก็ใส่ฝ้าระแนงให้ด้วย เป็นการปิดช่องไปเลยเอาต่างระดับก็เก็บด้วยงานฝ้าระแนงสังเกตแนวตั้งเนาะตรงนี้นะครับปกติแล้วไม่ค่อยได้ทำอันนี้นานนานทีทำนะครับเพราะว่าหลังคาเนี่ยถูกบังคับด้วยตัวบ้านสังเกตงานหลังคาหน้าบ้านก่อนอันนี้คืองานตัว L คว่ำนะครับงานหลังคาหน้าบ้านเป็นตัว L คว่ำแล้วต้องบอกว่า งานหลังคาตรงนี้เราต้อง follow up ตาม terrace terrace เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเฉลียงออกมาจากตัวบ้านชั้น2อะคุณผู้ชมนะฮะเรา follow เฉลียงตรงนี้ไปนะครับ follow ตามเลยทีนี้ด้วยระดับความสูงของเฉลียงเนี่ยคุณผู้ชมจะมีระดับที่สูงกว่านะครับรอยต่อของหลังคานี้ เห็นนะหลังคานี้เนี่ยสังเกตว่าของเขาต่ำกว่าต่ำกว่าเพราะอะไรเดี๋ยวเราเดินมาดูตรงนี้ต่ำกว่าเพราะว่าเจ้าตัวงาน ห้องนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกเป็นห้องรับแขกที่นะฮะ เราเนี่ยนะ สามารถเดินออกจากตัวบ้านที่เป็นบ้านหลังใหญ่เดินเชื่อมกันด้วยทางเชื่อมอันนี้ซึ่งทางเชื่อมอันนี้เป็นทางเชื่อมที่ outdoor ดังนั้นนะครับ outdoor หมายความว่าเขามี ที่บังแดดบังฝนให้เนี่ยประมาณ4เมตรข้างในนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ทำหลังคาเลยฝนมันจะสาดเข้าไปข้างในตากล้องเดินถอยไปนิดนึง ลองดูนะ งานหลังคานี้คุณผู้ชมนี่ดูได้เลยนี่นะฮะระดับเนี่ยจะต่างกันคุณผู้ชมนี่เห็นไหมอันนี้สูงกว่าอันนี้ต่ำกว่านะครับต่ำกว่าโดนบังคับด้วยนี่เลย เรือนรับรองเชิงชายเรือนรับรองจะอยู่สูงกว่าเพราะว่า ถ้าเอาหลังคาอันนี้สูงขึ้นไปเนี่ยมันจะไปชนกับเชิงชายเมื่อชนกับเชิงชายแล้วปัญหาก็คือไม่สามารถกันน้ำได้เพราะว่ามันต่อกันไม่ได้มันเป็นคนละวัสดุอาจจะต้องพับ flashing อาจจะต้องอะไรยุ่งยากถ้าแบบนี้จะสวยกว่าแต่กล้องเดินถอยหลังอีกนิดนึงคุณผู้ชมจะได้เห็นมุมที่แบบมองมาจากหน้าบ้านดูได้เลยนะฮะต้องบอกว่ามุมนี้นะครับเป็นมุมที่นะครับมีงานหลังคาที่ต่ำกว่าเป็น2 step เนาะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้บ้านดูรู้สึกแบบดูอึดอัดหรือดูแปลกแยกนะครับผมว่ามัน mood and tone มันก็ไปด้วยกันถ้าคุณมองจากด้านหน้ามันเนี่ยตรงนี้ step นี่มันต่อเนื่องกันมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะมัน smooth ไปในทิศทางเดียวกันนะครับอ่ะตรงนี้เป็นทางขึ้นทางขึ้นตรงนี้ผมมองว่า แอบชันไปนิดนึงนิดเดียว นะครับแต่ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะถ้าพูดถึงตรงๆนะแต่ถ้าอยากให้มัน น้อยกว่านี้นะครับตรงนี้อาจจะต้องปรับดินขึ้น เดี๋ยวมีปรับดินขึ้นอะไรขึ้นตรงนี้มันก็จะไม่ชันมากนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าเจ้าของบ้านน่าจะเอาดินมาเติมเห็นว่าจะปลูกต้นไม้อยู่ตรงนี้เป็นทาง slope สำหรับรถเข็น wheelchair นะครับทีนี้งานตรงนี้เป็นงานหลังคาฝ้าระแนงเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่ารางน้ำต่างๆซ่อนอยู่ในฝ้าระแนงทั้งหมดเลยนะครับสังเกตนะคุณจะสังเกตว่าเห็นฝ้าระแนงกับไฟ2ดวงเท่านั้นแต่ว่าข้างในนั้นจะถูกซ่อนด้วยฉนวนกันความร้อนนะครับรางน้ำที่เป็นสแตนเลสนะรางน้ำอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่รางน้ำนี่นะนี่ท่อระบายรางน้ำเนาะรางน้ำก็จะวิ่งไปทางนู้นเลยฟูดเนี่ยจะยาวถึงเสาต้นนี้รางน้ำจะถูกซ่อนอยู่ด้านในนะครับแล้วก็เจ้าฝ้าระแนงของเราเนี่ยเรายอมตัดเศษทิ้งเพื่อที่จะให้รูปแบบของฝ้าระแนงออกมาดูสวยงามมัน balance หาร2ไหม มีมอบรอบด้านไหมนะสวยงาม ออกมาดังนั้นเนี่ย เรายอมเสียวัสดุไปค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้งานออกมาสวยงาม และท่านเจ้าของบ้านไม่ต้องกังวลนะ เราไม่ได้เก็บเพิ่มนะครับครบจบในเซ็นสัญญารอบเดียวรอบนั้นแหละนะครับถ้าคุณลูกค้าจะเพิ่มอะไรก็อันนี้ค่อยเพิ่มกันเป็นใบงานเพิ่มกันไปนะครับทีนี้ต่อมานะคุณผู้ชมหลังคาก็เล่าไปแล้ว งานพื้นเหมือนเดิมเลยเห็นไหมเป็นพื้นลายไม้สังเกตไหมอันนี้กระเบื้องสีเทากระเบื้องสีเทาของโครงการกระเบื้องลายไม้อันนี้เป็นเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยยาวไปเลยต่อเนื่อง ตรงนี้มีบันไดด้วยแล้วตรงนี้ก็ใส่จมูกกันลื่นด้วย ผมพยายามลง detail เยอะๆนะบางท่านเนี่ยรู้หมดแหละจมูกกันลื่นคืออะไรกระเบื้องคืออะไร แต่ว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยอยากนำเสนอแบบคุณพ่อบ้านแม่บ้าน หรือ คนที่เริ่มต้น basic ละกันนะครับว่าสิ่งอะไรที่ต้องมีบ้าง อย่างเช่นเมื่อกี้บันไดก็มีจมูกกันลื่นนะ อะไรประมาณนี้ เดินมาตรงนี้อย่างที่ผมเรียนทราบนี่บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่อันนี้เป็นเรือนรับรองอะไรประมาณนี้ หรือเรียกว่าเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ อันนี้แยกออกมาอีกโซนหนึ่งไปเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้เป็น center center เนี่ยทำเป็นห้องครัวแบบเปิดโล่ง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูห้องครัวเปิดโล่งนะครับ อันนี้ก็ดูไทยๆลายสวยดู mood and tone สุดยอดเลยดูดีนะครับ แล้วก็ถัดออกมาตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของหลังคาฝ้าระแนงยาวไปถึงนู่นเลย หลังนี้คุณลูกค้าใช้ไวนิลหรือใช้เมทัลชีทครับ
ไวนิลครับ
ใช้ไวนิลโอ้โห ถ้าไวนิลราคาจะสูงกว่าเมทัลชีทนะครับต้องบอกก่อน ทีนี้ถ้าใช้ไวนิลต้องบอกให้เลยว่าระยะยาวนี้จบเลย คือหลังเนี้ยลงไมโครพายรอบบ้านเลย ตรงเนี้ยที่ผมเดินอยู่ก็จะเป็นไมโครพายเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาลง detail ให้ว่าไมโครพายเนี่ยทำไมแบบมันเฉียงเฉียงอ่ะตากล้องมาตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมรั้วเนี่ยเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงไปทำไมเราไม่ต่อเติม เราจะเอาตรงกับรั้วหรือเราจะเอาตรงกับบ้าน จะต้องดูยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าลง detail ให้ เพราะว่ามีบางคนซื้อบ้านติดกับรั้วโครงการแล้วว่าไม่รู้จะเอาแนวไหนเป็นขนานดี บางท่านก็ขนานตามตัวบ้าน บางท่านก็ขนานตามรั้ว หลังนี้ไม่รู้ขนานตามอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> คลิปหน้าเดี๋ยวมาดู detail ให้ตรงนี้ก็ต่อเติมเหมือนกัน ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมปูพรมนะ แบบเต็มพื้นที่เลย แล้วก็เทปูน ตรงนี้ทำเป็นระแนงโป่งเดี๋ยวค่อยมาลง detail ว่า ตรงนี้ว่าทำไปแล้วอนาคตทำอะไรได้บ้างนะครับ อาจจะลงเป็นพื้นทรายล้างสวยๆ หรือจัดเป็นสวนหินที่แบบไม่มีวันทรุดตัวทำทีเดียวอยู่นานๆก็ทำได้ หรือจะทำเป็นปูกระเบื้องทำเป็นลานซักล้างก็ได้อู้เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยตรงเนี้ย จริงๆจริงๆต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าลืมติดตามรับชมนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้บ้านคุณลูกค้าผมหลังนี้คุณผู้ชม นี่หน้ากว้างไหมกว้าง ชอบก็คือนี่ใกล้ๆสวนเลยครึ่งบ้านตรงนี้เป็นสวน โอ้ยดูดีนะครับ วันที่ผมถ่ายก็ฝนตกพรำๆเนาะอ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันคุณผู้ชม ผมเนี่ยทำงานรับเหมาต่อเติมมานะครับ จดบริษัทมาก็เข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ ก่อนจดบริษัทก็น่ารวมๆกันก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับ เรายืนหยัดผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านช่องทางที่เป็นสาธารณะเลย ทุกคนได้เปิดดูเปิดเห็น เรามีความมั่นใจแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเรารับผิดชอบซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของเรามากๆนะครับไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถยืนหยัดมาได้ถึงนานขนาดนี้นะครับส่วนมากงานรับเหมาต่อเติม คุณดูได้เลยว่าโอกาสทิ้งงานค่อนข้างสูง แล้วก็บางทีช่างทั่วๆไปก็รับงานเหมือนเราได้นะครับก็เลือกเอาคุณก็ชั่งน้ำหนักเอาว่าอยากได้แบบไหนอย่างไร คลิปผมนะครับทำเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับถ้าอยากต่อเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ add ไลน์อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับหรือถ้าบางคนอยู่ไกลมาก หรือบางคน อยู่ต่างจังหวัดไกลๆเลย ก็เอาคลิปนี้ไปให้ช่างคุณดูได้ ผมไม่ห่วงนะครับดูได้เลยนะแล้วก็คนที่อยู่ในกรุงเทพบางคนรู้จักผมก็บอกว่าอุ้ยโอ้ยเราให้ช่างต่อเติมไปแล้วเสียดายจังเลย มีนะฮะเขากลับมาทำกับผมก็มีนะครับบางทีเขาเพิ่งมาดูคลิปแล้วเขาต่อเติมไปแล้ว แต่เขาก็อยากอุดหนุนทำส่วนอื่นๆ ก็มีกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ